สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เอเย่นมาเลสขอคุยเรือหลังตกลงส่วนตัวกับอันอาลีเรียบร้อยแล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวที่น่าเชื่อถือรายงานว่าเอเย่นของทางด้านริยาดมาเลสได้ขอเจรจากับบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ซิตี้เกี่ยวกับนักเตะในสังกัดของเขาเรื่องการย้ายทีมหลังจากที่ได้ทำข้อเสนอตกลงส่วนตัวกับอันอาลีทีมจากซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ โดยการพูดคุยจะเกิดขึ้นระหว่างที่ริยาดมาเลสเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับซิตี้ และรอการยื่นข้อเสนอจากทางด้านอันอาลีเข้ามาในขณะที่แซมลีนะครับนักข่าวเทียร์หนึ่งก็ได้เปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ วางแผนในการเซ็นสัญญาปีกรายใหม่เพิ่มอีกหนึ่งรายหากขายทางด้านริยาดมาเลสให้กับอันอาลีในราคา สามสิบ ล้านปอนด์ซึ่งมองว่ามีโอกาสที่จะเสียนักเตะชาวแอลจีเรียรายนี้ออกไปจากทีมสูงมากนะครับในขณะที่ดีลของไคลวอลเกอร์นั้นโรมาโน่ก็รายงานว่าไคลวอลเกอร์เตรียมเข้าพูดคุยกับเป๊ป กัวเดียล่าเกี่ยวกับข้อเสนอในการซื้อตัวของเขาไปร่วมทีมจากทางไบเยิร์นมิวนิกเช่นกันนั่นหมายความว่าทางด้านไคลวอลเกอร์กับทางด้านริยาดมาเลสนั้นมีโอกาสที่จะย้ายทีมสูงมากนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้มาดูข่าวที่สองกันต่อเลยดีกว่านะครับลูตันทาวน์น้องใหม่พรีเมียร์ลีกขอยืมกาบาเล่แบ็กดาวรุ่งแมนซิตี้ ลูตันทาวน์ทีมน้องใหม่จากพรีเมียร์ลีกนะครับยื่นข้อเสนอในการยืมตัวทางด้านอิสซากาบาเล่แบ็กขวาดาวรุ่งของแมนซิตี้วัย ยี่สิบสอง ปีไปใช้งานหนึ่งฤดูกาลและคาดว่าจะบรรลุข้อตกลงกันในเร็วๆนี้ตามรายงานของเลกิฟสื่อดังฝรั่งเศสนะครับ ทางด้านกาบอเล่นะครับย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับแต่ช่วง สาม ปีหลังนั้นถูกปล่อยให้ทางด้านเมเชเลนนะครับทัวร์และก็ทางด้านโอลิมปิกมาร์เซย์ยืมใช้งานนะครับ นอกจากนี้กาบาเล่ยังคว้าตำแหน่งผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังลงเล่นให้กับทีมชาติบูกินาฟาโซไป ยี่สิบแปด นัดนะครับ เรียกได้ว่าเด็กคนนี้ก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีของอีกคนนึงเลยนะครับรอแค่กาลเวลาในการบ่มเพาะเขา และมีโอกาสนะครับในอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดว่าเขาทำผลงานได้ดีและยอดเยี่ยมไม่แน่นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราก็อาจจะดึงดาวรุ่งรายนี้กลับมาใช้งานเป็นแน่นะครับ มาดูข่าวที่สามกันต่อเลยดีกว่านะครับข่าวที่สามนี้ก็ยังเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายขั้วนะครับลือบาร์ซ่าผุดไอเดียส่งเดยองให้เรือแลกเบร์นาโด บาร์เซโลนาตกเป็นข่าวจะส่งทางด้านแฟรงกี้เดยองให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วดึงเบร์นาโดซิลวามาร่วมทัพแบบแลกตัวกันหลังทีมไม่มีเงินเพียงพอในการซื้อ ที่ราคา หกสิบ ล้านปอนด์ เดลี่มิลเลอร์นะครับสื่อแดนผู้ดีได้รายงานว่าชาบี้ เอร์นันเดสเทรนเนอร์ของทางด้านบาร์ซ่านะครับได้ชื่นชอบในตัวของดาวเตะชาวโปรตุเกสรายนี้เป็นอย่างมากแต่ทีมยังมีปัญหาในด้านการเงินนะครับจึงต้องส่งผู้เล่นที่เป็นเป้าหมายของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับร่วมเมืองของซิตี้ไปสลับแทนแนวรุกวัย ยี่สิบแปด ปีนะครับได้สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมพาเรือใบสีฟ้าซิลที่เป็นแชมป์มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ทำให้ตกเป็นเป้าหมายหลักของหลายสโมสรทั้งปารีสแซงต์แชร์แมงและทางด้านอัลฮิลาลสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียแถมมีรายงานว่าทีมในลีกเศรษฐีน้ำมันนะครับยินดีที่จะจ่าย หกสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทตามที่ต้นสังกัดของนักเตะต้องการด้วยอย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าทางด้านเบร์นาร์โดซิลวาสนใจที่จะย้ายไปเล่นทางด้านถิ่นคัมป์นูมากกว่าแต่ด้วยการที่พวกเขามีงบประมาณไม่เพียงพอนะครับทำให้ดีลนี้ยังไม่เกิดขึ้นแต่ล่าสุดนะครับสื่อแดนผู้ดีได้ระบุว่าทีมจากลีกลาลิกาสเปนนะครับยินดีที่จะเสนอเดยองให้เป็นการแลกเปลี่ยนและเชื่อว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาเทรนเนอร์ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมน่าจะยอมรับเช่นเดียวกันเพราะเคยให้ความสนใจในนักเตะแม้ว่านายใหญ่เรือนะครับยังคงอยากให้เบร์นาร์โดซิลวาอยู่เป็นตำนานของทีมต่อไปสำหรับบาร์ซ่านะครับเพิ่งจะได้ตัวทางด้านอินคายกุนโดกันไปร่วมทัพแบบไม่มีค่าตัวหลังจากที่ไม่ได้ต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเรียกว่าเนื้อหอมกันสุดๆเลยนะครับไม่ว่าทีมไหนๆนะครับก็อยากได้ตัวไปร่วมทัพนะครับมาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้กันเลยดีกว่านะครับชาบี้ยก เค ดี บี คือมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกที่สร้างความแตกต่างได้ชาบี้ อานาเดสกุนซือของบาร์ซ่าได้ออกมากล่าวยกย่องทางด้านเควินเดอบรอยน์ว่าเป็นนักเตะระดับโลกจริงๆที่สามารถสร้างความแตกต่างในสนามในการแข่งขันได้เควินเดอบรอยน์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับผมมองว่ามีอีกระดับหนึ่งเขามีความโหดที่สามารถสร้างความแตกต่างได้และเขาเป็นมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกด้วย นี่ก็คือคำกล่าวยกย่องจากปากของตำนานระดับโลกอย่างชาบี้ อานาเดสนะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นกุนซือของบาร์เซโลนาออกจากปากของชายคนนี้เรียกได้ว่านักเตะคนคนนั้นมีของแน่นอนนะครับเอาละครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็ได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าแอดมินมีอะไรที่ผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ